ครับสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามเพจของหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับ ผมโจ้สืบสวนข่าวผู้สื่อข่าวภาคสนาม หนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชม นะครับมา ดูจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับบริเวณหน้าหมู่บ้าน พี เค สาม ตำบลหนองขอนกว้างนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ เกี่ยวกับถึงมาตรการความปลอดภัยที่มี โรคระบาดของโควิดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป ดูด่านตรวจ ที่ชาวบ้านได้เรียกร้องมานะครับว่ามีความปลอดภัยไหมจะเป็นอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราเราพาไปชมดูนะครับ ซึ่งจุดตรวจจุดสกัดก็ตั้งถูกต้องนะครับ
ระยะห่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร
ระยะห่างหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถูกต้องนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ อ่าเมื่อกี้เราได้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะบังคับใช้กฎหมายแต่อย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่า เราต้องดูแต่ละ เคสนะครับว่าถ้าเกิด ไม่ได้มีปริมาณแอลกอฮอล์ที่แบบ เกินไปเงี้ยทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการ อ่าให้นั่งพักผ่อนนะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณด่าน บริเวณหน้าหมู่บ้าน พี เค สาม นะครับตำบลหนองขอนกว้าง อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ขาเข้าเมืองอุดรธานีครับ ซึ่งเบื้องต้นนะครับเราก็ได้สอบถามทางเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ ใน มาตรการในการป้องกันโควิดนะครับ
เดี๋ยวเข้าไป
ครับเดี๋ยวเราจะพา ท่านผู้ชมเข้ามาชมนะครับว่าที่ประชาชนได้เรียกร้องมาเยอะนะครับว่ามีการตั้งด่านตั้งอย่างเงี้ย จะมีปัญหาเกี่ยวกับโควิดหรือเปล่านะครับ ทางเราก็ได้ลงมา เป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ ตามตามโมเดลถูกต้องระยะห่าง
นี่ครับ ตามโมเดลระยะห่างของเจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติตามถูกต้องนะครับ มีป้ายผู้ควบคุมด่านชัดเจนนะครับ
แล้วก็เบอร์โทร
เบอร์โทรชัดเจนนะครับ
เป็นเบอร์ของ
คือหัวหน้าจุดตรวจร้อยตำรวจเอกณัฐวุฒิศิริเวชนะครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการนะครับ ตรวจขัน
กล้องมีกล้อง กล้องตัวนั้นบันทึก
กล้อง ซี ซี ที วี บันทึกเรียบร้อยนะครับ
เป็นเบอร์ผู้บังคับการครับเป็นเบอร์ส่วนตัวกล้อง เบอร์ศูนย์สองไม่ได้
ครับยังไงก็วันนี้เดี๋ยวเราจะ สัมภาษณ์ กับท่านผู้ควบคุมด่านนะครับร้อยตำรวจเอกณัฐวุฒินะครับสิริเวช ว่าที่ชาวบ้านเขาเป็นห่วงเรื่องของโควิดที่กำลังระบาดอยู่ในจังหวัดอุดรในขณะนี้นะครับ ว่า ทางเจ้าหน้าที่มีการ ระมัดระวังในเรื่องนี้แบบไหนบ้างนะครับกล้อง ซี ซี ที วี ก็มีนะครับ จุดตรวจถูกต้องนะครับ วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ทำถูกต้องอยู่นะครับ เป็นคำสั่งของ ทางรัฐมนตรีนะครับสั่งการลงมานะครับในช่วงเจ็ดวันอันตรายนะครับ ซึ่งเมื่อวันก่อนนะครับมีการเสียชีวิตนะครับตรงตรง จุดก่อนเข้าด่านตรวจนะครับมีการเสียชีวิต เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ นี่ครับผู้ควบคุมด่านนะครับ ท่านก็
ที่ตรงนี้
ยืนตรงนี้ครับ ครับขณะนี้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ก็คือท่านร้อยตำรวจเอกนะครับณัฐวุฒิศิริเวชอ่าเป็นหัวหน้าชุดจุดตรวจตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็ไปตอนตรงนี้ทางเรามีมาตรการป้องกันอะไรแบบไหนบ้างครับพี่วันนี้
อ๋อนะครับก็ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชานะครับ ก็คือ ให้มากวดขันนะครับ เรื่องเมาแล้วขับนะครับ แต่ เมื่อวานนี้ก็อุบัติเหตุนะครับ ตรงนี้นะครับ มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ มีผู้บาดเจ็บจำนวนหลายรายนะครับ เนื่องจากถนนเส้นนี้ ทุกเดือนนะครับ ดูสถิติแล้วจะมีเสียชีวิตตลอดนะครับ และช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของสงกรานต์
ครับผม
ช่วงเจ็ดวันอันตรายนะครับ
ครับ
อันตรายทั้งอุบัติเหตุทั้งโควิดนะครับ ก็เห็นใจพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ได้กำชับเจ้าหน้าที่นะครับ ในเรื่องของการป้องกัน โควิดนะครับ การตรวจตราต่างๆนะครับ ถ้า
ครับ
ขับรถมาเราจะมีสเกลหน้าดูนะครับ ว่าลักษณะขับการขับรถเป็นยังไง เมาไหมนะครับ บางคัน เราก็จะสุ่มตรวจนะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเลือกปฏิบัตินะครับ เราก็จะดูว่าคันนี้ เมาหรือไม่หรืออะไรยังไงความปลอดภัยมีไหมนะครับ เพราะว่าคนที่ขับรถบางทีก็ง่วงเหงาหานอนนะครับ หรือว่าอาจจะดื่มมานะครับ เรื่องเคสเบื้องต้นนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ไม่จำเป็นจะไม่ใช้นะครับ
ครับผม
เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงต่อ
ครับผม
โควิด นะครับ อย่างผมเนี่ยทั้งถุงมือนะครับ ทั้งเฟสชิลด์ทั้งหน้ากากนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ
ครับผม
ที่โต๊ะก็เหมือนกันนะครับ ก็จะใส่ถุงมือมีเฟสชิลด์นะครับ
มีมาตรการป้องกันชัดเจนใช่ไหมครับท่าน
เพื่อป้อง ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าอ่า เข้าใจอยู่ชาวบ้านอาจจะบอกว่าเออไม่กลัวโควิดหรือไงนะครับ
ครับ
อ่าเรื่องโควิดทุกคนก็กลัวอยู่แล้วครับ เพราะว่าอ่ามันเป็นโรคที่สามารถติดต่อกันได้เร็ว แต่เรื่องอุบัติเหตุก็สำคัญนะครับ ซึ่งอุดรเรานะครับ ช่วงเทศกาล ปีใหม่และก็สงกรานต์ปีที่แล้วนะครับก็ยอดผู้เสียชีวิต ขึ้นอันดับสองของประเทศนะครับอันดับต้นๆของประเทศเลยนะครับซึ่ง เป็นที่น่าเสียดาย และก็น่าเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียแล้วก็มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากนะครับการตั้งด่านนี่เราไม่ได้ หวังที่ว่าจะต้องจับทุกคนทุกเคสไม่ใช่นะครับแต่เราก็ไม่ได้เลือกปฏิบัติแต่การมีด่านอยู่ทำให้ชาวบ้านที่ดื่มกินอย่างน้อยๆรู้ว่ามีด่านก็อาจจะไม่ไม่ออกมาหรือ อาจจะ รู้ว่ามีด่านก็จะไม่ดื่มนะครับในการเดินทางเพราะว่ารู้อยู่ว่าอุดรมันก็มีช่องทางมีเฟซมีกลุ่มไลน์เขาก็จะแจ้งกันต่างๆนานาว่ามีด่านมีนั่นมีนี่นะครับ ทำให้คนดื่มมีสติพูดได้ง่ายนะครับว่าถ้ารู้ว่ามีด่านการดื่มก็จะน้อยลงหรือว่าอาจจะดื่มไม่มาก หรืออาอาจจะมีสติมากขึ้นนะครับ อันนี้คือด้วยความเป็นห่วงนะครับ
ครับ
จริงๆ ก็เห็นในโซเชียล ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่กลัวโควิดหรือไงมาตั้งด่านอย่างนั้นอย่างนี้ คือช่วงนี้มันช่วงเทศกาลนะครับปกติทุกปีก็ตั้งอยู่แล้วนะครับ ยกตัวอย่างถึงไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมากวดขันเรื่องเมาขับก็จะมีเจ้าหน้าที่ปภ
ครับผม
ของเทศบาลของอบตของต่างๆตั้งจุดตรวจ
ครับผม
ไว้คัดกรองนะครับครับ
ครับผม ครับก็นะครับเนาะชาวบ้านก็จะได้หายสงสัยว่าทางเจ้าหน้าที่นี่ช่วงโควิดทำไมถึงต้องออกมาทำแบบนี้แบบนี้ วันนี้เราก็เลยลงพาพี่น้องประชาชนนะครับ ให้มาได้ยินจากปากของท่าน หัวหน้าจุดตรวจนะครับ ว่า ไม่ใช่ว่าเราจะเน้นจับอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นเน้นการป้องกันและปราบปรามนะครับ ซึ่งชุดนี้นะครับ เมื่อประมาณ สองสาม วันที่แล้วก็สามารถสกัดจับยาบ้าและกัญชาได้จำนวน หลายหมื่นเม็ดนะครับ พร้อมกัญชาประมาณสองร้อยกว่ากิโล
ยาบ้าเนี่ยหกหมื่นเม็ดนะครับแล้วก็กัญชานี่สามร้อยกิโล
ครับ ครับ
นะครับซึ่งถ้าหลุดรอดไปก็คือเขาจะเอาไปใช้ในช่วงสงกรานต์นะครับก็ก็สามารถสกัดจับไปได้ ก็เพราะด่านนี่แหละครับเพราะว่า ถ้าไม่มีด่านก็จับไม่ได้นะครับคือเจ้าหน้าที่เขาตามมาตั้งแต่
ครับ
ฝั่งลาวนะครับตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับถ้าด่านเล็กๆก็เอาไม่อยู่นะครับพอมาเจอด่านใหญ่ๆนี่เรามีอุปกรณ์ต่างๆที่สามารถสกัดไว้ได้ก็เลยสามารถ
ครับผม ครับ
สกัดอยู่ที่สภ.เมืองอุดรนะครับ
ครับ ครับผม
ก็เป็นยาเสพติดจำนวนมหาศาลทีเดียวนะครับ
ครับผม นี่นะครับก็คือบรรยากาศรอบๆของด่านนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ไม่ใช่ว่าจะใจร้ายนะครับ ก็ ดูเป็นอ่า
มีระยะการตั้ง
มีระยะห่างการตั้งชัดเจนกฎระเบียบทุกอย่างทำถูกต้องนะครับ ซึ่งเราลงมา ได้สอบถามและได้พูดคุยกับท่านผู้กองหัวหน้าชุดจุดตรวจนะครับ ก็ หลายคนคงจะเข้าใจแล้วนะครับ เรื่องเกี่ยวกับไม่กลัวโควงโควิดหรอครับ ตอนนี้เราได้ลงมาพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เห็นกันชัดแล้วนะครับ ว่าเจ้าหน้าที่ก็เป็นห่วงประชาชนเหมือนกัน แต่ก็ด้วยความที่เป็นเจ้าหน้าที่ต้องลงมาทำงานเพื่อ ส่วนรวมนะครับ
ใช่ใช่
เมา เมา บอกปะ อ่าเดี๋ยว ทางเรานะครับก็ได้รับเกียรติจากผู้ตรวจการประจำสำนักนายกนะครับก็เดี๋ยวมีอะไรจะ พูดคุยกับพี่น้องประชาชนไหมครับ
ครับก็คือด่านตรงนี้ ร้อยห้าสิบเมตรครับถูกต้องนะครับมีอะไรถูกต้องหมดแล้วก็การบันทึกตรงนี้เราไม่สามารถเข้าไปในอ่าเรียกว่าโซนนิ่งได้นะครับเพราะว่าหนึ่งป้องกันโรคติดต่อด้วยแล้วก็เป็นเขตพื้นที่ทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยแต่ว่าในมาตรการของโมเดลนะครับโมเดลที่
ครับ ครับ
อ่าผบตรสั่งไว้นะครับคือมีการบันทึกแบบ real time นะครับอ่ามีลง ของ เครื่อง ที พี ซี ซี นะครับอ่ามีการลงชัดเจนครับแล้วก็ในส่วนที่ถ้าเราเข้าไปตรงนั้นนะถามว่าเราเข้าไปได้ไหมถ้า ถ้าเข้าไปได้แต่ว่าเราไปละเมิดถ่ายติดหน้าคนอื่นซึ่งเขาอาจจะเป็นผู้ต้องหาก็ได้ เราอาจจะโดนฟ้องเมื่อโดนฟ้องเขาก็ต้องเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตั้งชุดนี้ไปเป็นพยานว่าเราได้ละเมิดเขาจริงไหม ตรงนี้ผมอยากจะแนะนำให้อ่าทุกคนที่เข้าไปจุดตรวจจุดสกัดนะครับให้เข้าไป สอบถามหรือเข้าไปในวิธีที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าถ้าเราไปแบบ ไม่รู้กฎหมายเลยเราก็จะสุ่มเสี่ยงหนึ่งในข้อหาหมิ่นประมาท เราไม่สนับสนุนแน่นอนคือมาตอนนี้ ระยะการตั้งด่านมีกล้อง ซี ที แม้กระทั่ง กล้องอ่าอุปกรณ์นะครับ ในการ ตรวจ ที พี ซี บี ที พี ซี ซี นี้ก็มีครบนะครับแล้วก็ป้ายตรงนี้ครับ ก็มี
ป้ายชัดเจนนะครับป้ายทางเจ้าหน้าที่ก็พร้อมให้ตรวจสอบหมดทุกอย่างนะครับไม่มีการปิดเลยนะครับ
ขอป้ายหน่อยยกมายกมาเลย
นี่นะฮะ
ว่าเขาจะ
ทางเจ้าหน้าที่พร้อมให้กับ
ตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับสำคัญที่สุดคือ
ทีมข่าว ครับ
ให้ใช้เบอร์มือถือโดยตรง
ครับ
นะครับจะไม่ใช้เบอร์ถ้าเป็นอุดรก็ศูนย์สี่สอง
ครับ
ถ้าเป็นกรุงเทพปริมณฑลนี้ศูนย์สองนี้จะไม่ใช้แล้ว
อันนี้เป็นเบอร์
ครับ
อ่า
เบอร์ผู้การ
ครับเป็นเบอร์ผู้การโดยตรงนะครับถ้าพบเจ้าหน้าที่ทุจริตหรือประพฤติมิชอบให้โทรแจ้งเลย
ครับผม ครับผม
อ่าให้โทรแจ้งนี่คือมาตรการนะครับ
ครับผม
อ่าแต่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปในอ่าเขาเรียกอ่าโซนนิ่งของเจ้าที่ตำรวจได้ครับเพราะมันจะไปละเมิดคนอื่น
โซนนิ่งได้ครับโซนนิ่งได้นะครับ นี่ครับก็
อันนี้คือขั้นตอนการปฏิบัตินะครับคือเจ้าหน้าที่จะอธิบายเบื้องต้นแล้วแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจเราก็ใช้อ่านตามที่ทุกคนจะได้รับ
ครับ ครับผม
การปฏิบัติอย่างแบบเดียวกันนะครับ มันมันก็จะมีอย่างนี้ครับ
ครับ ครับท่านท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเป็นด่านตัวอย่างนะครับที่ บริสุทธิ์ใจให้พี่น้องประชาชนเข้าสามารถตรวจสอบได้นะครับ
สัง สังเกตได้ไหมครับที่ตอนที่พวกเรามาไลฟ์ตรงนี้นะครับ
ครับ
จะไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถือกล้องนะครับ
ครับ
มาถ่ายพวกเรานะครับเพราะว่าการที่เจ้าหน้าที่ถือกล้องมาถ่ายพวกเรานี้ มันสุ่มเสี่ยงต่อการละเมิดพวกเรานะครับ ในหมวด อ่าสามนะครับสิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทยนะครับเราสามารถทำได้ครับ เราสามารถทำได้
ครับ
เพราะว่าเรา มาไลฟ์ตรงนี้นะครับเพื่อให้รู้ว่าวิธีการป้องกันโควิดวันนี้เจ้าหน้าที่มีวิธีการป้องกันอย่างไรไม่ใช่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาอย่างเดียวนะครับข้างหลังเราจะเป็นของเทศบาลนะครับเป็น
ครับผม
อ่า
นี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลนะครับที่
มามาร่วมด้วย
มาร่วม จุดตรวจของทางเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อป้องกันนะครับ ครับ
ก็อยากให้พี่น้องสบายใจได้นะครับว่า เจ้าหน้าที่ตั้งด่านโควิดนี้ ช่วงโควิดนี้ผมคิดว่าน่าจะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตามที่ผู้ว่าแถลงการวันนี้นะครับกับอ่า
ครับผม ครับ
ปลัด สาธารณสุขของอุดรเราก็บอกว่ามันเป็นเชื้อที่ไม่สามารถทำได้ แล้วก็สุดท้ายนะครับ
แบตจะหมด
ถ้าเราเข้าไปแล้วเราไม่ได้รับความเป็นธรรมครับโทรไปเบอร์นี้เลยครับเบอร์ผู้การนะครับ
นี่ครับนี่คือเบอร์ผู้การนะครับ
เบอร์ผู้การจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ถ้าประชาชนคนไหนคิดว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับก็สามารถโทรไปได้ตามเบอร์โทรนี้นะครับ แล้วก็ ครับต้องขอขอบคุณ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ
ท่านหัวหน้าชุด
ครับผู้กองนะครับ
จุดตรวจด้วยนะครับผู้กองณัฐวุฒินะครับศิริเวช
ครับขอบคุณมากครับ
นะครับที่ให้ทาง ทีมข่าวนะครับเข้ามา สัมภาษณ์แล้วก็ ชี้แจงให้กับชาวบ้าน ชาวจังหวัดอุดรได้รับทราบนะครับว่าเกี่ยวกับปัญหา
ค่อยนำไปเสนอ
แต่ละจุดที่ที่ชาวบ้านสงสัยนะครับตอนนี้เราก็เป็นกระบอกเสียงมาแทนพี่น้องประชาชนได้ลงมาสัมภาษณ์หัวหน้าจุดตรวจ เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขอให้พี่น้องชาวจังหวัดอุดรสบายใจได้นะครับ ครับยังไงทางทีมข่าวสืบสวนอาชญากรรม ก็ต้องขอจบการ ไลฟ์สด เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ